กูขอของแบบวัยรุ่นยุค80ได้ไหมวะ
ไหนวะ
บูทแทงโก้
I go where I'm needed.
<laughs>
เอ้ยได้
ให้มันรู้
เซิร์ชบอร์ดได้อะ
ว่าความเก่าเกมอ่ะมันอยู่ที่ความนิ่งนะฮะเชื่อสิงโตโชว์ขนาดนี้ ปึ้ง
Confirmed.
ตายดิเฮียสุด
โอ้ย
My shadow leaps.
ลงมารับเองแบบนี้
Of course.
First blood.
Ask
Even a god is nothing.
From shadow.
ไอ้เชี่ยนั่นมันตายก่อนเลยเหรอมิดมันตายด้วย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวว่าเวโนมิดวะ
เรื่องนี้เราได้ไอ้เหี้ยวอยเนี่ยกดเป็นขี้ไม่เชื่อกูเลย
Yes.
เดี๋ยวเวโนมิดเหรอวะ
Yours.
ฮะ โอ้ holy shit
I'm with you.
สูตรไหนของมันวะไอ้เหี้ยสูตรซับสี่อะ
Shadows come.
ทักทายกันแบบ
Save them all.
นี้แหละฮะ
กดไม่หยุดเลย
โอ้โห ปวดหัวกูเลย
Travel on.
ไล่สุดนะฮะ ผมขออนุญาตนะฮะผม
I'm under attack. Right.
<laughs> ตายอีกตัวดิรอเฮียอะไร
Double kill.
โอ้เฮียกูสองตัวเลยโทษวะ
Fear quiets magic. Confirmed. Zap. Attack.
ตายดิเฮีย
Killing spree.
Great. Dazzle. Ask and you'll receive.
Not quite as slow now.
Cursed antidote. Healing here. Hero.
Dire structures are fortified.
Right.
ได้กูได้ไงวะ
Killing spree. Double kill.
I go where I'm needed.
อ๋อ มันไปตายหาตรงไหนวะไอ้สัตว์ มันตายก่อนกูถึงอีกมั้ง
Comrades.
<laughs> เดี๋ยวกูไปดูรีเพย์ที่มันอยู่ไหนวะไม่อยู่ในสายตากูเลยด้วยซ้ำแข็งไว้แข็งไว้แข็งไว้
Of course.
โอ้เชี่ย
โอ้โห
Who needs healing?
นั่นเลย
I restore my connection to the void.
Dazzle!
ตายได้มั้งเนี่ย
วอยสปิริตเก็บหมดครับจังหวะนี้
Killing spree.
เช็ดแม่ เดดวอร์ดยังไม่ใช้สัตว์
เฮ้ย ได้หมดครับจังหวะนี้คุ้ม
Dominating. Double kill.
โอ้
Tribe
มิดมันยังอยู่ วะ
the dead.
ดีนายดีนาย ดีนายดีนาย
They return to nothingness.
ทำได้ดีแล้วไอ้หนุ่มสัตว์ก็ต้องออกฟอร์ตาร์นี่หว่าเกมนี้
A sacrament.
เอ้า
What a burn!
You're larger than
I'm under
some.
แม่งแรงชิบหายเลยสัตว์
Indeed. Confirmed.
แรงเฮี้ยขนาดนั้นวะเอ้า โดนอะไรวะ
On my way.
หรือเปล่า
มันไม่กลับบ้านไอ้เหี้ยอยากได้บลิงก์อะเด็ก ไอ้เหี้ย
Ask and you'll receive.
ตายแม่งเลยแล้วกัน เอาแล้วครับมาแล้วครับโดต้าประจำวันนะฮะ อาการแบบนี้นะครับ
Wave.
เป็นทีท่าว่าผู้เล่นโดต้าแท้จริงจะทำงานว่ะ ไม่บ้าก็หลุดนะครับ <laughs> ดังคำที่นักปราชญ์โดต้าโบราณได้กล่าวไว้ ผู้เล่นที่แท้จริงไอ้เหี้ย
Your bottom tower is on fire.
ไปแล้วครับผมพ่อฮะ พ่อจ๋าครับ
Of passage.
มึงแมนต้าก่อน
โอ้
Ask and you'll zap.
ไม่โดนเมเลดิตนี่ไม่ตาย
Travel on.
โอเคแต่มีคนตายนะฮะ
Who needs healing? Not so fast. I'm with you.
ตายหายอยู่ดีมันอะ
I'm with you.
อุ้ยรอดว่ะ เกรฟช่วยชีวิตไว้ว่ะ มาแล้วครับ ผู้เล่นโดต้าที่แท้จริงเท่านั้นนะฮะ ที่จะสามารถ เข้าใจ และกระทำสิ่งแบบนี้ได้นะเป็นแก่นแท้ของผู้เล่นอย่างแท้จริง และมักจะอยู่ทีมเราทุกครั้งไปครับโอ้มีนี้นี่หว่า
พวกเราวิ่งไปเพื่อนโอกาสรอดกูมีอยู่
มีอยู่ ต้องให้เฮียนี่กลับมา Void Spirit อะถ้าไม่กลับมาก็ นั่นแหละ ตามนั้น อะเจ๊
I'm under attack.
เยี่ยมเห็นจุดเราหมดเลย
เฮีย โคตรเท่
ไม่น่าทันว่ะกูมึงต้องกดดอกบัวเลยอะ ติชชี่วิ่งไปกดรีมานาให้อยู่ เฮ้ย มาวะ ดอกบัว
Yes.
อุ้ย โอ้โหงามจัด
Killing spree.
แต่เป็นกู
Double kill. Dire's courier has been killed. Double kill.
กูฟอร์ตัสช้าละ โดนไอ้เฮียนี่เก็บ
Dominating. Triple kill.
คุ้มคุ้ม
มาแล้วไอ้สัตว์
Easily to a shadow
พิชชี่ได้เปลี่ยนเลนบนให้กลายเป็นชายแดนนะฮะ อันตรายนะครับนึกถึงพวกหนังทหารนี่แม่งเดินเหยียบเหยียบแล้วก็แบบ ยกเท้าไม่ได้แล้วถ้ายกเท้าแล้วมันจะระเบิดอะบึ้มบึ้มอะ
Mega kill.
Bless you. You must
Healing here.
โอเคกูไม่มี save
Killing spree.
นั่นไงครับสโมกมาบูโร่ครับผม
You're safe. Shadow wave.
เคกูตาย
Killing spree.
โอ้ thank you go
I go where I need it. Zap.
Unstoppable.
My shadow.
เฮียยกมือแล้ว ไอ้ต๊อกอยู่ด้านหลังอะ
I see you all. Dominating.
ชิบหายละ
Mega kill. Double kill.
ยังไงครับเอาเฮ้ย
Sick burn.
Your
Unstoppable. Triple kill.
มีกลิ่นแล้ว ภาพมันไม่ค่อยชัดอะ
Dark light.
มันตั้งเองไม่ได้เหรอ
Shadow to shadow.
มัน
Shadow wave.
ตั้งได้แต่มันแม็กสุด 6,000 ไง
Indeed.
อ๋อมันก็ยังไม่ชัดอีกเหรอ
กูเคยมันไม่ชัดเท่าไหร่อ่ะ ในตองเก็บกูไม่หยุดเลยยัดแม่ <laughs> ไอ้ตัดทีมาอันโพสเอง ดีว่ะ
Keep you. Do the way.
โอ้โหเหี้ยไม่ทันสัตว์
Wicked.
You're safe.
Monster kill.
โคตรแรงเลยเหี้ย ตายหา เอาเฮ้ย
Ask and you'll receive.
Godlike.
ซาด้าไปไหนวะ มันอยู่กับกูเมื่อกี้ ตับยังไม่เข้ามาช้าไปนาทีหนึ่ง
Roshan has fallen to the Radiant.
เหี้ยซาด้าไม่อยู่ไอ้เหี้ยกูตายอ่ะไม่มีใครกันกูได้เลย เป็นไอ้เหี้ยซาด้านะมันตายละเหี้ยซาด้าโดน solo queue ไป
On my way.
Hot stuff.
นี่จะแยกเล่นทำพระหอกอะไรสัตว์
Holy.
เฮ้ย
Shit!
สองดอกอ่ะ
Double kill!
Spiritual journey.
เค เข้าไปไม่ทันนั่นอ่ะ
I'm with you.
มาทางกูดิพ่อหนุ่ม
You're safe. Dark light. I'm under attack.
โอ้กูตาย
Shadows come.
Killing spree!
แพ้อย่างชัดยับเยินนะครับไฟนี้ ไม่ทันนะจ๊ะ
Holy shit!
ซาลาด้ามันไม่อยู่ไอ้เหี้ยมันตายไปก่อนสัตว์
Hot
โอ้สุดผ่าพอดี
stuff. Double kill.
Wait for me. I'm under attack. Safe word.
Your time and place have come.
Hot stuff.
เฮ้
Holy shit!
ตาย
Double kill. Stuff. Triple kill.
Let me get my arrows back, and then you can die.
Holy shit! Ultra kill!
I reign afar.
เบื่อแล้วมันวางไว้เป็นชายดรามาตายเฉยสวยเลย อิทิชีมันเฮี้ยขนาดนั้นวะ
Yes. From shadow to shadow.
ตายหาไปก่อนแล้ว
We see you. Dark. Shadows come. I'm under attack. Shadow wave.
เฮ้ยเพื่อนกูตายมีเกปปะ
มีอยู่ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ
Who needs healing?
โทษว่ะมันเร็วมากว่ะ
Safe word.
Your top tower is under attack.
แม่งสองนัดเป็นลมเลย
Wait for me. Dazzle! You're safe with me. Do the wave.
Your top tower is on fire.
Zap! No grave for you. Zap!
Killing spree! Double kill! Radiant structures are fortified.
To shadow.
อย่าโดนตันสองคนนะเหี้ย
Dark light.
On my way.
Killing spree! Double kill!
Yes.
Be only what you are.
ไปไม่ได้วะกู
Confirmed. Who needs healing?
ทำไมวอลสปิริตมันต้องพุ่งเข้าไปสองทีตลอดเลยวะ
ได้อยู่แล้ว
เออแต่ไม่เป็นไรได้คือได้
Mm-hmm. You're under my shadow wave.
หาแล้วกู
Shadow. Rite of passage. Dark light. Travel on. Do away.
The enemy's middle tower is toast.
Dazzle.
The enemy's middle barracks have fallen. The enemy's middle barracks went down in flames.
Shadows keep.
Dominating.
You cannot escape
Zap!
that
เหี้ยอะไรวะ
which is all around.
Shadows come.
สลัดผัก ตายดิรอเหี้ย
Out.
สวยละ อีเหี้ย
I'm under. Not so fast. On my way.
This will
I go where I need it.
Mega kill!
โอ้โหเหี้ย
To shadow.
เสียจิตว่ะ ติชชี่กำลังไป
Ask and you'll receive.
ไอ้เหี้ยบอกให้มาโรชานตั้งนานแล้วแม่งไม่มาสักที
Travel on.
Roshan has fallen to the Radiant.
โอ้ย
Mortality.
Double kill!
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่มีวาร์ป
ไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง
Yes, earned.
Your bottom tower is on fire.
Dazzle! From shadow to shadow, do the wave! Hero! Shadows come. Zap!
Silence seal you.
Bless you. Ah! Shadow wave!
Radiant structures are fortified.
Rite of passage.
Killing spree!
ไอ้เหี้ย
Your bottom tower is under attack.
I go where I need it.
หาตัวไม่เจอสัตว์
Ta!
Your bottom tower is on fire.
Say!
บ้าเหรอ มันมั่ว เกิน
Shadows keep you.
Your bottom tower is toast.
Silence.
A spiritual dark light!
ตัวมันโดนใครจริงอ่ะเกมเนี้ยไม่ได้ยิงเลย
Invisibility.
Dazzle! Zap! From shadow to shadow.
I'm back before the arrow fired has fallen.
Dark light! I
บอยฟิลิปอยู่ไหนวะ
shadow.
โอ้ยเฮียไม่ทัน
Now that you're dead, I find it easy to respect you.
Mega kill.
อ๋อ
Double kill.
Wow. Can this be? What's this?
I'm under attack. Dark light. Of course. Zap! A spiritual journey.
กูตามไม่ทันนะ
Healing here.
Almighty then.
Charitable of you. Shadows come.
เอ้าเชี่ย กูช้าแล้วไอ้สัตว์กูต้องนอนแล้วว่ะ
Of course. Look there. Double damage. Zap! I'm under attack. Do away.
ไอ้เหี้ย
Dark light.
No.
Ask and you'll receive.
โอ้โหแม่งอยู่อีกฝั่งพอดีสัตว์
Killing spree. Double kill.
<laughs> Not so. Zap! Confirm.
Killing spree.
Dazzle!
โอ้ยแบ็คเลย
Shadow. Safe word.
อยู่อีกฝั่งพอดีเลยเฮีย สู้ไม่ได้ ดาวเหมือน มันเลดโหดนะเฮียตัวแม่ง
I go where I needed.
ไอเทมเต็มแล้วค่ายากชิบหายเลย
Shadows keep you.
Silence seal.
You're safe.
Dominating.
Away. Dark light. Shadow wave. I go where I need it.
ตามไม่ทันเฮีย
Rite of passage.
แม่งหลุดจริงเกมเฮียนี่ หลุดกันไปหลุดกันมา
เฮ้ยอันนี้ไงของดีเลยของG5เนี่ยกูเล่นได้
I'm under
เชี่ยกูโดนเฮกไอโก้
No grave for you. Dazzle!
ตายอยู่โก้
Under my
I only wanted to kill
Zap!
everyone.
Who needs healing? Safe word. Bless you. Zap! Rite of passage. Dazzle!
Mega kill. Killing spree.
Why from shadow? Bless you. I have no reason to notice.
โดนใบเหรอวะ
Slippery when
I go not so fast. I'm under attack.
Silence all.
Should have healed myself.
เจ็มตก
Your middle tower is burning.
Reordain.
สัตว์
Indeed.
ชิบหายละโอ้ยเฮียเอ้ย
<laughs> Of course. Zap!
Your middle tower is
เชี่ยไม่มี
You're safe with me. Dark light.
Your middle barracks have fallen. Your middle barracks have flamed out.
A spiritual journey.
You all in silence.
นิดเดียวเอง
Out. Yes. Safe dazzle. Zap. No grave for you. Ta. You're under my protection. Heal or harm.
Grind me down.
Who needs healing?
โอ้เชี่ย
From
เอ้ย
Spree. Double kill.
under attack.
มึงกลับมาหากูดิเฮียเฮียมึงมากลับมาหากูอะ
Shadows keep you.
Back from the brink.
Shadow wave. Zap. Shadows come.
ยีบเข้าอ่ะ
I go where I'm needed. You're safe. Zap. Wait for me.
Your middle tower is under attack.
ราวบายไว้โก้
Confirmed.
Dominating.
Not be caught off guard
Here.
again.
Mm-hmm.
Mega kill. Double kill.
On my way.
Double kill.
โอ้ย
Safe word. Confirmed. Gravely mistaken. Go away.
Killing spree. Triple kill.
มึงบาไปแล้วปะ
ได้ไปละ อะไรของมันวะ
Indeed.
มันไม่วางวะ
Yes.
Your top tower is toast.
Wait for me. No dark light.
I'll not be caught off guard
A spirit dazzle.
again.
Go away.
มันไม่วางอีกนะไอ้เฮียนี่มันกวนตีนหรือเปล่าวะ
Mega kill.
ไอ้เหี้ยมึงทำอย่างนั้นทำไมวะ
Of course.
<laughs>
Healing here. Confirmed.
ไม่มี ฉันที่สัตว์
You're safe.
กูอยู่เนี่ย
Right of dazzle. I'm not bless you.
ค่ะก็
Killing spree. Double kill.
On my way.
กูไม่ได้อยู่ใกล้ๆอ่ะกูถือเกมอยู่
Zap!
Your middle tower is burning.
เดินไป save ไอ้เฮียแดดอ่ะ
Out!
นี่กูโดนว่ะ
ลองไปหา
Not so fast. Zap! Dark light! Not so fast. Do the wave! Shadows keep you.
ทำเฮียอะไรกูไอ้เฮียนี่
Under attack! Who needs healing?
Your middle tower is on fire.
Right, dazzle! A spiritual journey. Indeed.
Killing spree!
Ask and you'll receive.
Let's go ครับ
Zap! From shadow to shadow. Shadow wave! Wait for me.
Dire structures are fortified.
ตาด้าฆ่าได้วะ
Zap! Yes!
The enemy's middle tower's gone down in flames.
Shadows go away!
Dominating. Own it.
เหี้ย พวกเหี้ยนี่มันอยู่ใครใบอะ
Lonely does.
Travel on. Dark light.
ทำเหี้ยอะไรวะ
I'm with you.
ลงมาเลย
Healing here.
Your middle tower is under attack.
Lonely smiles
บ้านโดนอยู่
Back into the fray.
Dominating. Your middle tower is on fire.
Of course. Not yet. Zap.
Your middle tower burned to the ground.
สวยก็
The enemy's middle tower has been denied. Double kill.
Should have put that one out yourself.
Like a blight, I return.
Priest of Come, comrades.
จบสักทีไอ้เหี้ย
You're under my protection.
Radiant victory.
เออไอ้เหี้ยเย็ดแม่เกมเหี้ยชั่วโมง15 นาทีอะตอนแรกเล่นโดนใครเล่นยากใช่ไหม